การน้ำอุทกภัยภายนอกทั้งหมดที่อยู่ในทุ่งทั้งหลายแหล่ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงมาเนี่ยคาบเกี่ยวไปถึงแม่น้ำท่าจีนคาบเกี่ยวไปถึงแม่น้ำบางปะกงได้เนี่ย สภาพของพื้นที่ทั้งหลายเนี่ยผมไม่ทราบว่ามากี่กี่ กี่หมื่นกี่แสนตารางกิโลเมตรเนี่ยเราจะดูแลปกป้องได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นไอ้ภาพรายละเอียดต่างๆค่อยว่าการบริหารในราย
อือฮึ
เวลานี้เราจะพูดกันเรื่องราวของการบริหารจัดการอย่างเดียวมันมันได้หรอกถ้าเราไม่มี
ค่ะ ค่ะ
system
อา
ไม่มีระบบ แล้วบริหารจัดการอะไรอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป่าน้ำไปไม่ได้นะครับ
<laughs> มันต้องมีที่ให้น้ำไป
มันไม่ไป
ไม่ไป
เป่ายังไงมันก็ไม่ไป
<laughs> ค่ะ เอา อา
สูบยังไงมันก็ไม่ไปนะสูบขึ้นย้อนเกล็ดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่ะเอา
เวลานี้เราพยายามทำแบบย้อนเกล็ดเอ้ผมก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องแก้ปัญหาให้ตรงกับปัญหาที่มันเกิด
อืม
เราต้องการ floodway
อ่าฮะ
แต่เราไม่ไม่รู้นะไม่
จะแบบไหน
อุโมงค์ก็เป็น
อ่า
เป็นลักษณะหนึ่งของ floodway
ค่ะ
ไอ้คลองอะไรต่างๆก็เป็นลักษณะของ floodway
ค่ะ
หรือไม่ทำอะไรเลยเอามาเอาที่มากว้างหนึ่งตารางกิโลเมตรอย่าไปยุ่งกับที่นี่นะฉันจะจัดให้น้ำผ่านอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
floodway
ค่ะ
นะครับ อะไรแบบนี้คือ floodway ทั้งสิ้นน่ะ
อืม
ไอ้วิธีไหนมันจะดีที่สุดถูกที่สุดกระทบ
อือฮึ
น้อยกับผลกระทบ
ค่ะ
กับผู้คนน้อยที่สุดเอานั้นเป็นคำตอบมาแล้วเริ่มทำมันนะครับ
อือฮึ
ไอ้นั้นเราจะจัดการปัญหาได้แบบเบ็ดเสร็จ
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
แล้วเราไปไปหาจัดการกันทีหลังไปหาจัดการกันทีหลัง
ค่ะ เอาเครื่องมือให้มีก่อน
เอา system ออกมาก่อนเวลานี้ผมบอกแล้วมาผมอยู่นี่มันไม่มี
อืม
system ระบายน้ำอุทกภัยเลยนะ
ค่ะ เอาล่ะ ได้ค่ะ
นะครับขุดลอกคูคลองผมไม่เห็นด้วยนะขุดไปหมดสตังค์เปล่าไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
มันก็คงต้องไปดูโอเค ค่ะ เอาละค่ะ
ผมเห็นด้วยครับ
ว่า
เอ่อเราก็มาพูดถึงจุดแข็งจุดอ่อนนะคะ
ใช่
ของอุโมงค์ยักษ์ใต้ดินเนี่ยนะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในข้อเสนอของเครื่องมือที่จะใช้เป็นทางระบายน้ำหรือว่า floodway อย่างที่อาจารย์ปราโมทบอกนะคะ มีจุดแข็งมีจุดอ่อนเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะมาถกเถียงพูดคุยกันว่าสุดท้ายแล้วหนทางนี้อาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบที่จะทำให้แก้ไขปัญหาน้ำท่วมหรือไม่ และที่เราถกกันในคืนนี้เนี่ยตกลงเป็นคำตอบสุดท้ายไหม ถ้าไม่ใช่มันจะต้องมีอะไรประกอบกันอีก และถ้าใช่เพราะอะไรสักครู่ช่วงหน้าหาข้อสรุปกันค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของปอกเปลือกข่าวแล้วนะคะ คืนนี้เนี่ยเราคุยกันสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยที่ผ่านมาตั้งแต่เบรกแรกจะเห็นได้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นทั้งสิ่งก่อสร้างเครื่องมือไม่มีอันนี้จริง ในส่วนของการบริหารจัดการยังไม่ดีพออันนี้ก็จริง แต่ขณะเดียวกันสองส่วนนี้มันต้องมีการเอื้อซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าบริหารจัดการโดยไม่มีเครื่องมือไม่มี system อย่างที่อาจารย์ปราโมทบอกก็ทำไม่ได้เหมือนกันแต่ที่เราคุยกันคืนนี้ทั้งข้อดีข้อเสียของอุโมงค์ยักษ์ที่มีการมาพูดถึงเนี่ยนะคะ อุโมงค์ใหญ่ใต้ดินเนี่ยนะคะ มันจะเป็นคำตอบสุดท้ายของการแก้ปัญหาน้ำท่วมหรือไม่อย่างไรต้องถามผู้ที่คิดขึ้นมาอาจารย์สุชัชวีร์คะคิดยังไงคะ
เรามีความเชื่อนะครับว่า ระบบที่เรานำเสนอเนี่ยมันจะช่วยเรื่องปัญหาอุทกภัยที่มีน้ำเกินเนี่ยได้นะครับ
อืม
และที่ผมเรียนให้ชัดเจนนะครับระบบที่เรานำเสนอเนี่ยเราใช้ป้องกันในพื้นที่กรุงเทพและเขตเมืองรอบๆนะครับถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้ผมเชื่อว่าลองไปดูซิว่าสิ่งที่มีอยู่เราสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับแต่เรื่องนำเสนอผมคิดว่านะครับในระยะยาวเนี่ยนะครับมันสามารถทำได้นะครับมีความคุ้มค่า
ค่ะ อืม ค่ะ
และเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันเอื้ออำนวยให้เราสามารถทำได้ไม่ยากนักนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ประเด็นมันต้องประกอบไปด้วยปัจจัยอื่นๆที่มันแวดล้อมเกี่ยวข้องไหมคะอาจารย์
อ๋อแน่นอน แน่นอนนะครับแน่นอน
อืม
แน่นอนนะครับเอาง่ายๆถ้าเกิดเรามีระบบการพยากรณ์ที่ดีเรารู้ล่วงหน้านะครับเราก็สามารถที่จะสามารถควบคุมรู้ว่าจะต้องทำไงต่อได้นะครับแต่ไหนก็ตามถึงแม้เรามีความรู้ต่างๆแต่ถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีของในการป้องกัน ถ้าเราเก่งแค่ไหนนะครับมีระบบถ้าเกิดไม่มีระบบมีแค่ความคิดมีแค่คนบางทีมันก็จำกัดเหมือนกันอย่างกรุงเทพที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุโมงค์ยักษ์อุโมงค์ใต้ดินขนาดใหญ่ที่อาจารย์นำเสนอความคิดเนี่ยมันจะเป็นคำตอบในการแก้ไขปัญหาเลยอาจารย์ใช้คำว่าบรรเทาเนี่ยได้ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ให้คุณผู้ชมเห็นภาพนิดนึงค่ะ
เราตอบในคณิตศาสตร์เลยว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถทำแล้วเนี่ยสามารถระบายน้ำออกได้หนึ่งร้อยสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันซึ่งมันจริงเนี่ยคิดง่ายๆดูตามหน้าตัด
อือฮึ
แม่น้ำเจ้าพระยาจะถูกแบ่งเบาไปครึ่งหนึ่งจากเหตุที่เกิดขึ้นอยู่
ค่ะ
น้ำไม่เข้ามาในเมืองไม่เข้าทิศทางตะวันออกหรือเข้ามาถึงเกษตรนะครับหรือลาดพร้าวเพราะฉะนั้นนี่แหละคือคำตอบ
อืม อืม
มันช่วยได้เยอะเลย
เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อแนวทางอื่นๆทั้งการบริหารจัดการทั้งแก้มลิงทั้งอะไรอีกต่างๆมากมายเนี่ยน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์เอ
มันเป็นส่วนประกอบด้วยกัน
อ๋อเป็นส่วนประกอบ
เราจะเรียกว่าน้ำหนักไม่ได้เพราะถ้าเกิดเรื่องแก้มลิงเรื่องระบบคลองต่างๆถ้าเกิดมันมาไม่มาโดยที่จากที่เราประเมินไว้
อ๋อ
กว่าจะมาถึงอุโมงค์บางทีมันก็สร้างความเสียหายไปแล้วด้วยเพราะงั้นในทุกอย่างเนี่ยนะครับผมเรียกว่ามันมีความสำคัญเหมือนกันทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์พนิษฐ์มองยังไงคะ
คือในในมุมผมมีมีมีจุดหนึ่งที่ที่ที่เราต้องคิดก็คือว่า เราเป็นมหานครที่มี ที่ตั้งแตกต่างจากมหานครอื่นอยู่บ้างตรงที่เราประสบปัญหาเรื่องตัวของน้ำทะเลหนุน แล้ววิธีการจัดการตัวน้ำทะเลหนุนคือเราปล่อยให้หนุนเข้ามานะครับปล่อยให้หนุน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 เข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็มีกลไกอีกอย่างหนึ่งหรือมี factor อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องคิด ประเด็นที่สองก็คือว่า ถ้าเราจะมองว่าเราจะพัฒนา โดยคำว่าอย่างอย่างยั่งยืน เราลองคิดดูว่ามันมีสองแง่มุม ถ้าพูดถึงบ้าน ที่ประหยัดพลังงานเป็นความยั่งยืนมันมีสองทิศทางในการออกแบบหนึ่งคือ ใช้แอร์ให้น้อยที่สุด
อือฮึ
หรืออีกแบบหนึ่งคือ บ้านที่อยู่แล้วเย็นโดยไม่ใช้แอร์เลย
ค่ะ
ตัวอุโมงค์ตัวระบบระบายน้ำก็เช่นกัน เราจะใช้เครื่องกล มากๆน้ำไม่ท่วมเลย แล้วยั่งยืนหรือเปล่าหรือเราตีความว่าที่โลกกำลังใช้กันอยู่ก็คือใช้ระบบตามธรรมชาติก่อน
อืม
แล้วใช้ระบบเครื่องกลเป็นตัวเสริม
อืม
เพราะระบบตามธรรมชาติมีกลไกทางธรรมชาติเช่นที่ผมบอกว่าน้ำท่วมก็มีข้อดีในเชิงการเกษตรในเชิงของสุขอนามัยพัดเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป ทิศทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้กำลังบอกว่าให้ใช้ธรรมชาติก่อน
อืม
แล้วตรงไหน ที่ธรรมชาติทำไม่ได้ ค่อยใช้เครื่องกล มาเสริม แน่นอนว่าการบริหารจัดการน้ำท่วม ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างจะใช้ ตามธรรมชาติทั้งหมดก็ไม่ได้ จะใช้เครื่องกลเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้ อุโมงค์ยักษ์ เป็น เฟืองตัวหนึ่งในแมคคานิซึมในระบบทั้งหมด แต่ถามว่าเฟืองตัวนี้จะใหญ่จะเล็กจะสำคัญที่สุดและเฟืองอื่นๆเป็นตัวรองหรือจะเป็นตัวเล็กในระบบใหญ่
อือฮึ อือฮึ
แผนพัฒนาประเทศจะเป็นตัวบอก
อืม
ถ้าแผนพัฒนาประเทศบอกว่า มหานครของเราจะกินพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับกินพื้นที่หลายพันตารางกิโลเมตรเพราะเพราะตัวของกรุงเทพมหานครเอง หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร รวมจังหวัดข้างๆเป็น สี่พัน กว่าตารางกิโลเมตรขึ้นไปถึงจังหวัดอยุธยาอาจจะเป็นหมื่นตารางกิโลเมตรซึ่งจะเป็นมหานครที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ คุ้มกับการ ไม่ให้น้ำท่วมเลย
อืม
อุโมงค์จะเป็นเฟืองตัวใหญ่สำคัญที่สุด
อือฮึ
แต่ถ้าแผนพัฒนาประเทศบอกว่า เมืองของเราจะเป็น compact city มีพื้นที่เกษตรรอบเมืองคนเดินทางในระยะใกล้ยังมีสวนทุเรียนยังมีกล้วยไม้อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีมีการทำนาที่อยุธยา
อืม
อุโมงค์อาจจะเป็นเฟืองตัวหนึ่งซึ่งสำคัญเท่ากับเฟืองตัวอื่นๆก็ได้
อืม ซึ่งแผนพัฒนาประเทศแผนหนึ่งกี่ปีนะคะอาจารย์ห้าปี
ห้าปี
ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละแผนก็ได้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
<laughs> นั่นน่ะสิคะไอ้คำตอบตรงนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบในอนาคตหรือเปล่า
แต่ว่าแต่ว่า การพัฒนาประเทศแกนหลักในการ
อืม
พัฒนาประเทศจะไม่เปลี่ยน
อืมอืมจะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น
เพราะการที่เขาจะวางอะไรเขาต้องวางตามศักยภาพคือโครงสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่มีถูกไหมครับ
แต่แต่ทุกวันนี้ยังไม่ชัดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ยังไม่ชัดครับ
<laughs> นั่นน่ะสิคะอันนี้เป็นปัญหาสำคัญที่ต้องฝากไว้เหมือนกันอาจารย์อาจารย์โอเคประเด็นประมาณนี้นะคะ
ครับ
อาจารย์ประโมทคะไอ้ทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยแน่นอนเราพูดว่ามันถึงมีทั้งการบริหารจัดการมีทั้งเรื่องของเครื่องมือและเครื่องมือจะใช้เครื่องมือไหนก็อีกเรื่องหนึ่งอาจารย์ก็พูดไปแล้วนะคะแต่ที่มันจะแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรมจริงๆไม่ว่าเราจะให้น้ำหนักในการบริหารจัดการหรือว่าเรื่องของเครื่องมือและหยิบยกอะไรขึ้นมาเนี่ย ที่มันจะสำเร็จในการแก้ปัญหาน้ำท่วมจะต้องทำยังไงคะอาจารย์
<coughs> ผมว่าอย่างนี้นะครับ เวลานี้เราก็ มีหลายหลักคิดหลักธรรมที่จะให้มีของอย่างโน้นอย่างนี้ นะครับเอาเอาของก่อนที่มีการพูดจากันหลายเรื่องเหลือเกิน ประเด็นสำคัญที่สุดเนี่ยฮะ รัฐบาลเนี่ยจะต้องตั้ง เป้าชัดเจนว่า ในระยะเร็วๆนี้แหละครับระยะเร็วๆเนี่ยอย่าทอดเวลาไปให้ไกลไปเลยว่า ต้องมีต้องมีกระบวนการศึกษาวิเคราะห์ วางโครงการรวมไปถึงวางโครงการเลยนะครับว่า ไอ้สิ่งที่จะจัดการปัญหาอันเนี้ยจะทำยังไงกันดี นะครับ มันไอ้นี่มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่งั้นไม่ได้คำตอบ
อืม
ศึกษาน่ะเอาได้หลายอย่างสภาพปัญหาสภาพอะไรต่างๆปัจจัยอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้อง เอามามาอยู่ในกระบวนการศึกษาให้หมด เวลานี้เราเราเข้าใจธรรมชาติก็ดีพอกันหรือเปล่า
ค่ะ
สภาพกรุงเทพมหานครเนี่ยผมเรียกเลยนะครับคือ flood plain พวกผมเนี่ยก็รู้อยู่ตลอดเวลาว่า
ค่ะ
มันท่วมกันแทบทุกปีมากบ้างน้อยบ้าง flood plain แล้วเมื่อเราอยู่ตรงนี้เราจะทำยังไงถ้ามาศึกษาให้หมดครับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเรื่องราวของน้ำเนี่ย มันรวมตัวกันมานี่มันเป็นอย่างไร ความถี่ในการเกิดมันเป็นอย่างไร นะฮะเราไม่ได้มองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพียงปีเดียว
ค่ะ
นะครับผมอยากจะเรียนนะครับว่าย้อนสถิติไปสามสิบห้าปีนับจากบัดนี้ย้อนไปสิบห้า สามสิบห้าปี มันเกิดขึ้นน้ำบ่าตลิ่งอุทกภัยนี่นะฮะ ระดับพอสมควรจะถึงระดับยิ่งใหญ่เนี่ย สิบเอ็ดปีสิบเอ็ดครั้ง
ค่ะ
สามสิบห้าปี ทีนะครับ
ค่ะ
ทีแล้วเราก็อยู่กันมาได้มีความสุข
แล้วก็ลืมไงคะ
ตามอัตภาพ
พอ พอ พอน้ำแห้งแล้วตอนนี้เริ่มลืมแล้วค่ะอาจารย์
อ่ามาแล้วภัยแล้งภัยแล้งแล้ว
เริ่มลืม ใช่ จะไปภัยแล้งแล้ว
นี่ผมพ่อพูดเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะ
ค่ะ
ไม่ได้พูด แม่น้ำยม ไม่ได้พูดถึงบางระกำ
อืม
นะเอาเรื่องลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง
เอาตรงนี้ก่อน
ย้อนไปนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่ย้อนไปจนถึงปีหนึ่งแปดเนี่ย ประมาณนั้นสองสามเนี่ย สามสิบห้าปีมันเกิดขึ้นสิบเอ็ดครั้ง
ค่ะ
แบบปานกลางจนถึงแบบมหากาฬ
ค่ะ
ไอ้อย่างเนี้ย ต้องมีคณะศึกษาครับ บริษัทที่ปรึกษาคณะที่ปรึกษาทีมที่ปรึกษาในเมืองไทยเยอะแยะไป
เอามีกยน กยอไหมคะอาจารย์
กยนไม่ใช่ครับแก่ๆอย่างพวกผมเนี่ยศึกษาอะไรอย่าพูดเลยนะครับ
ก็มีอนุไปศึกษาต่อไงคะอาจารย์คณะอนุ
ใช่ใช่ตั้งกฎกติกาว่า
อืม อืม
เขียน ที โอ อาร์ มาจะให้เขาจะศึกษาอะไร
อืม
แล้วใครคือ ผู้ศึกษาบริษัทที่ปรึกษาในเมืองไทยเยอะแยะไปหรอกครับ เขียน ที โอ อาร์ มาศึกษาให้เสร็จภายในสิบแปดเดือน ให้ได้คำตอบ
อืม
คำตอบที่ประเทศไทยควรจะทำอย่างไร
ค่ะ
จำกัดพื้นที่หน่อยนะครับอย่าไปเวิ้งว้างลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นด้วยหรือเปล่ารัฐบาลก็ไปคิดดูเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง
ค่ะ ค่ะ
จะทำไง ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์พูดถึงนี่พูดถึงนี่จะมาประกบกันหมดครับ
ค่ะ ประเด็นคือต้องมีคนตัดสินใจ
แล้ว
แล้วก็ต้องทำจริงใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่หลังจากนั้นเนี่ยกยนเนี่ยตั้งคณะกรรมการที่จะตรวจผลการศึกษาหรือให้ที่ ให้คำแนะนำอะไรติดตามตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
ถ้าสร้างองค์กรสักองค์กรหนึ่งไม่ใช่องค์กรกรมชลประทานนะฮะเป็นองค์กรใหม่
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมาดูแลแบบนี้ชัดๆไม่ใช่สภาพัฒน์ไม่ใช่ใครทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ เอาเลยเฉพาะเรื่องนี้แหละเรื่องน้ำอืม
เพราะเรื่องนี้ องค์กรพิเศษ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ฮะ และไอ้นี่ต้องจริงจังนะครับศึกษาทุกมิติทุกเรื่องทุกราวทุกประเด็นรวมไปถึงเครื่องมือด้วยเครื่องมืออะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงผู้คนต่างๆที่ก็ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ถ้าแนวทางนี้ดีที่สุดจะไปจัดการตามผลกระทบมาเขาจะยอมรับยังไงการเวรคืนเป็นไงจะเสียค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่และหาวิธีที่ดีที่สุดสรุปเป็นแผนของรัฐบาล
อืม อือฮึ อือฮึ
จะเป็นแผนฉบับที่ไรผมไม่ทราบเป็นเรื่องของรัฐบาล
ค่ะ ได้
แล้วจะเอากันไหม
อ่า
จะทำกันไหมหรือจะทนทุกข์กันอย่างเดิม
เอาให้ให้ได้ข้อสรุปที่แท้จริงเถอะ เออ
หรือจะทนทุกข์กันอย่างเดิม
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องว่ามาครับ
ได้ค่ะอาจารย์
เรื่องเงินเรื่องทองนี่อย่าเพิ่งไปตั้งเป้าว่านี่ต้องใช้ห้าแสนล้านบาทสองแสนล้านบาทอย่าเพิ่ง
อืม อืม ค่ะ อ่า
อย่าเพิ่งสามารถจะ
โอเค
ซอยย่อยได้เป็น stage ที่หนึ่ง
ค่ะ
stage ที่สอง stage ที่สามอันนี้ต้องเอานี่มาก่อน
ค่ะ โอเค
นี่คือความคิดของผม
ค่ะ อาจารย์จะเพิ่มอะไร
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับเรื่องอุโมงค์เนี่ย
อ่ะ ค่ะ อืม
ที่จริงแล้วก็ปีหน้าเราจะมีการประชุมอุโมงค์โลก
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งถือเป็นการประชุมวิศวกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย
ค่ะ
ก็เผอิญโชคดีจริงๆประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับช่วงระหว่างวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบแปด ถึง ยี่สิบสามพฤษภาคม
ค่ะ
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จะมีผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกมาหลายพันคน
ค่ะ ค่ะ
นักผังเมืองนักวางนโยบาย
อืม
วิศวกรนักวิชาการเราจะมี session นะครับมีการประชุมพิเศษที่เรื่องการเรียกว่าจะทำยังไงจะป้องกันเรื่องของน้ำท่วมอย่างยั่งยืนโดยใช้พื้นที่ใต้ดินก็อยากให้ประชาชนคนไทยนะครับได้ไปชมงานนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ภูมิใจในการเป็นเจ้าภาพกันปีหน้านะครับ
ค่ะ